สวัสดีครับนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนวัดสำโรงหิรัญราษฎร์ภักดีวิทยาวันนี้มาพบกันเช่นเคยครับในรายวิชาทัศนศิลป์ครับ กับครูผู้สอนคนเดิมครับครูบอยนาย Thitikorn AJASAMIT ครูผู้สอนในรายวิชาทัศนศิลป์ของนักเรียนโรงเรียนวัดสำโรงนะครับ ครับก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้เดิมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะครับซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนกันไปเกี่ยวกับเรื่องของการลงน้ำหนักแสงเงาด้วยสีที่มีน้ำหนักเพียงสีเดียวครับ โดยเรามีการกำหนดขั้นตอนก็คือการที่เราเลือกสีที่มีน้ำหนักมาก่อนนะครับแล้วก็กำหนดระดับน้ำหนักแบ่งออกเป็น3ระดับครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะกำหนดทิศทางของแสงที่จะระบายสีลงบนวัตถุนะครับ ครับเมื่อเราได้ทิศทางของแสงที่จะระบายสีลงบนวัตถุแล้วเราก็จะเริ่มจากสีที่มีระดับ1ก่อนนะครับระบายลงไปตามทิศทางของแสงเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยระดับ2และระดับ3รวมไปถึงการเกลี่ยรูปให้กลมกลืนก็จะได้รูป ตามระดับน้ำหนักที่เราต้องการนั่นเองครับ ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็สรุปความรู้ไว้ว่าภาพบางภาพนะครับใช้สีเพียง2สีในการลงแสงเงาก็สามารถทำให้ภาพดูสวยงามแล้วก็สมจริงได้ครับนักเรียน ครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการลงน้ำหนักแสงเงาด้วยสีเพียงสีเดียวโดยเป็นสีที่มีน้ำหนัก ในชั่วโมงที่2นะครับ ซึ่งเราจะมาเรียนรู้กันทบทวนนะครับก็คือตัวอย่างของการลงน้ำหนักนะครับ3ระดับโดยการเลือกสีที่มีน้ำหนักมาก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะมีตัวอย่างสีบางตัวที่อาจจะไม่ใช่สีที่มีน้ำหนักด้วยนะครับ ครับคราวนี้นักเรียนก็มาดูบนหน้าจอ บนหน้าจอก็จะเป็นการลงน้ำหนักตัวอย่างของสีที่มีความเข้มลักษณะคล้ายๆกับสีเทาซึ่งก็คือเป็นลักษณะสีแบบเดียวกับดินสอแรงเงาของนักเรียนนั่นเองครับ นะบนตัวอย่างก็จะเป็นสีเทา เทาอ่อนเทากลางๆแล้วก็เทาเข้มนะครับ ซึ่งเราจะแบ่งออกเป็น3ระดับก็คือระดับที่1 2แล้วก็3นะครับตามบนหน้าจอนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างนะครับบนหน้าจอก็จะมีทั้งสีที่มี ความเข้มหรือสีที่มีน้ำหนักและสีที่ไม่มีน้ำหนักนะครับเราจะเห็นว่าครูแบ่งไว้เป็น3ระดับไม่ว่าจะเป็นสีในโทนสีแดงนะครับ เราลงน้ำหนักอ่อนซึ่งใช้น้ำหนักมือของเราเนี่ยในการลงระดับน้ำหนักให้อ่อนลงได้ด้วยมือของเราเองนะครับนักเรียนก็จะเห็นว่ามีตั้งแต่สีระดับสีแดงอ่อนนะครับค่อยๆเข้มขึ้นมาจนเป็นสีแดงนะครับรูปด้านล่างซ้ายมือนะครับก็จะเป็นสีเหลืองสีเหลืองเป็นสีที่ไม่มีน้ำหนักนะครับแต่ก็ยังสามารถแบ่งระดับได้แต่นักเรียนก็จะเห็นว่าระดับจากของสีความเข้มนั้นมันดูแล้วมันไม่ค่อยต่างกันมากนะครับเหมือนกับสีแดงด้านบนนะครับ เช่นเดียวกันครับสีส้มทางด้านขวามือข้างบนนะครับก็เป็นสีที่ ไม่มีน้ำหนักเช่นเดียวกันครับเป็นสีส้มที่ค่อนข้าง อ่อนนะครับสีจึงมีความใกล้เคียงกันส่วนด้านขวาล่างก็จะเป็นสีส้มเข้มซึ่งก็จะเห็นความแตกต่างค่อนข้างชัดเจนครับเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนจะเลือกใช้สีที่มีน้ำหนักในการไล่ระดับนะครับนักเรียนก็ควรจะเลือกสีที่มีน้ำหนักเป็นหลักครับแต่ก็สามารถใช้สีที่มีน้ำหนักได้เช่นกันครับแต่อาจจะเห็นถึงความแตกต่างไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ครับคราวนี้เรามาดูตัวอย่างครับเพิ่มเติมนะครับนักเรียนจะเห็นว่ารูปแรกนะครับก็จะเป็นสีเขียวเข้มเป็นสีระดับที่3ซึ่งสีเขียวเข้มนั้นก็เป็นสีที่มีน้ำหนักนะครับเพราะฉะนั้นพอเรา กำหนดน้ำหนักหลายๆระดับ3ระดับนะครับก็จะเห็นถึงความแตกต่างของสีชัดเจนครับเช่นเดียวกันกับทางขวามือบนนะครับสีน้ำเงินเข้มก็เป็นสีที่มีน้ำหนักครับ เพราะฉะนั้นพอเราแบ่งระดับเป็น3ระดับเราจึงเห็นความแตกต่างของสีที่ชัดเจนมากเช่นเดียวกันครับ ส่วนทางด้านซ้ายมือล่างนะครับสีฟ้าก็เป็นสีที่ไม่มีน้ำหนักครับ พอไม่เป็นสีที่ไม่มีน้ำหนักแล้วนั้นพอเราไล่ระดับน้ำหนักก็จะเห็นว่าถึงเราจะดูรู้ว่ามันมี3ระดับแต่ระดับความเข้มของแต่ละสีนั้นก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากนะครับถามว่าสามารถนำมาใช้ในการไล่สีไล่ระดับได้ไหมก็สามารถนำมาไล่ระดับน้ำหนักได้เช่นเดียวกันครับแต่ก็อาจจะ เห็นความแตกต่างไม่ค่อยชัดเจนนะครับ ครับและส่วนของรูปที่4นะครับขวามือล่างก็จะเป็นสีม่วงนะครับม่วงอมชมพูก็เป็นสีที่มีความเข้มนะครับแล้วก็มีการกำหนดระดับน้ำหนักได้ชัดเจน3ระดับครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ครูพูดไปนักเรียนสามารถเลือกสีในการที่จะกำหนดระดับน้ำหนัก3ระดับนะครับที่มีความแตกต่างกันได้เช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นควรจะเลือกสีที่มีน้ำหนักเพื่อจะให้เกิดความชัดเจนของรูปได้มากยิ่งขึ้นนะครับ คราวนี้เราไปดูขั้นตอนในการลงน้ำหนักแสงเงาโดยการใช้สีที่มีน้ำหนักเพียงสีเดียวซึ่งตัวอย่างจะเป็นการลงน้ำหนักแสงเงาโดยใช้สีน้ำตาลนะครับนักเรียน ครับซึ่งขั้นตอนที่1เราจะเลือกสีที่มีน้ำหนัก เป็นหลักก่อนนะครับแล้วก็กำหนดระดับสีที่มีน้ำหนักแบ่งเป็น3ระดับเอายกตัวอย่างทางด้านขวามือด้านล่างนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็ร่างภาพให้เรียบร้อยและลองลงน้ำหนักสีอ่อนๆก่อนในจุดที่เราคิดว่ามันน่าจะเป็นเงามืดของภาพนะครับ หรือเลือกระดับน้ำหนักที่1ไปลงบริเวณเงามืดของภาพนั่นเองครับ ครับเสร็จเรียบร้อยในขั้นตอนที่2เราจะลงสีที่มีน้ำหนัก นะครับในระดับที่2เพิ่มเข้าไปนะครับโดยก็จะลงซ้อนไปในส่วนของที่มีเงา ที่เราได้ลงไว้ในเบื้องต้นนั่นเองครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนักเรียนก็เริ่มลงสีระดับที่1นะครับเพิ่มเกินเข้าไปในส่วนอื่นของภาพเช่นเดียวกันครับ ก็จะเกิดน้ำหนักแสงเงาที่เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งในรูปตัวอย่างนะครับก็เป็นการใช้สี ประเภทที่เป็นสีน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นสีน้ำเนี่ยจะสามารถลงทับกันได้เรื่อยๆ แล้วสีก็จะเกิดความเข้มมากขึ้นนะครับ แต่นักเรียนสามารถเลือกใช้สีที่นักเรียนมีอยู่นะครับ ได้ไม่ว่าจะเป็นสีไม้ที่ครูแนะนำนะครับ หรือสีเทียนสีชอล์กก็ได้เช่นเดียวกันครับ ครับ คราวนี้ก็มาสู่ขั้นตอนที่3นะครับ เราก็จะเริ่มเกลี่ยระดับน้ำหนักที่1ลงไปในส่วนอื่นของภาพนะครับ แล้วก็ไล่ระดับที่2ตามลงไป รวมไปถึงการลงสีน้ำหนักในระดับที่3ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ เพิ่มเข้าไปในจุดที่เราคิดว่าเป็นจุดที่เป็นเงามืดหรือมีความเข้ม หรือจุดที่แสงเข้าได้ถึงน้อยนั่นเองครับ แต่ก็อย่าลืมจุดที่เราคิดว่าแสงตกกระทบ เราจะเว้นสีขาวไว้ เพื่อทำให้เกิด แสงสว่างนะครับ แล้วก็เกิดน้ำหนักแสงเงาที่สวยงามเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ จากการที่เราใส่น้ำหนักมีอยู่แล้ว3ระดับ การที่เราเว้นสีขาวเพิ่มไว้บางส่วนก็จะทำให้เกิดระดับที่4เพิ่มมา ก็จะมีความแตกต่างของระดับน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ ครับสำหรับทริคตรงนี้นักเรียนสามารถใช้สี ระดับที่3นะครับ แทรกเข้าไปในจุดที่เราคิดว่าน่าจะเป็นจุดที่ เป็นเงาหรือเป็นจุดที่แสงตกกระทบนะครับ หรือเป็นจุดที่แสงเข้าไม่ถึงนะครับ นั่นเองครับ และก็อย่าลืมเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยสวยงามนะครับ ครับ แล้วก็ยกตัวอย่างดังภาพนะครับ ที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ที่เราได้ดูรูปทรงกลม ก็ตัวอย่างก็คือเมื่อแสงตกกระทบที่จุดใดนะครับ อย่างตัวอย่างในรูปก็จะเป็นรูปทรงกลมใช่ไหมครับ เราก็จะเว้นสีขาวนะครับเว้นแสงไว้ตรงนั้น นะครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วก็ไล่สีในระดับที่1 2 3 ลงไปนะครับ ก็จะทำให้ภาพเกิดความสวยงามนะครับ แล้วก็ได้รูปที่มีการไล่ระดับน้ำหนักได้อย่างสวยงาม แม้จะใช้สีเพียงสีเดียว โดยการที่เราไล่ระดับความอ่อนความเข้มของสีสีนั้นนั่นเองครับ ครับ แล้วก็มาสรุปความรู้กันนะครับ นักเรียนสำหรับสัปดาห์นี้ครับ การใช้สีเพียงสีเดียวในการลงน้ำหนักแสงเงาให้กับภาพนะครับ ก็สามารถทำให้ภาพเกิดความสวยงาม แล้วก็มีมิติได้เช่นเดียวกันนะครับ นักเรียน แต่สิ่งสำคัญที่นักเรียนต้องคำนึงถึงเป็นสำคัญเลยก็คือแสงหรือส่วนที่สว่าง จุดที่แสงตกกระทบต่างๆนะครับ ส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเงาหรือจุดที่มืด หรือด้านที่มีความเข้ม หรือจุดที่แสงเข้าไม่ถึงหรือเข้าไปถึงได้น้อยนั่นเองครับ นักเรียนจะต้องให้ความสำคัญกับ2ส่วนนี้ ภาพที่ได้ก็จะเกิดน้ำหนักแสงเงาที่สวยงาม แล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ ครับ แล้วก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ คุณครูก็จะขอพักส่งงาน1สัปดาห์นะครับ นักเรียนสามารถทบทวนเนื้อหาสาระ เดิมที่เราเรียนไปได้ แล้วก็ติดตามงานที่ค้างไว้นะครับ ซึ่งเนื้อหาสาระในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อหาสาระที่เพิ่มเติมจากความรู้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นักเรียนก็สามารถนำมาปรับใช้ประยุกต์ให้มันเข้ากันได้เพิ่มเติมนะครับ หรือถ้าเกิดนักเรียนอยากจะสร้างสรรค์ผลงานเพิ่มเติมในสัปดาห์นี้ นักเรียนก็สามารถนำความรู้ที่ได้ไปเพิ่มเติมสร้างสรรค์เป็นผลงานได้ด้วยตัวเองนะครับ ครับ แล้วก็ขอฝากคำถามฝึกคิดไว้เหมือนดังเช่นเคยทุกๆสัปดาห์ครับ คำถามฝึกคิดก็คือนักเรียนคิดว่าการจะทำให้ภาพดูสวยและสมจริงได้นั้น นักเรียนควรฝึกฝนสิ่งใดบ้างครับ นักเรียนคิดว่าการจะทำให้ภาพนั้นดูสวยและก็สมจริงได้นะครับ นักเรียนจะต้องฝึกฝนสิ่งใดไปบ้างนะครับ นักเรียนลองเอา คำถาม คำนี้นะครับ ไปฝึกคิดวิเคราะห์เพิ่มเติมต่อยอดเพื่อจะนำความรู้หรือแนวคิดที่ได้นะครับนำมาปรับใช้กับชีวิตของเรานะครับ ซึ่งก็จะเกิดประโยชน์กับนักเรียนเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ในอนาคตครับ ครับและเช่นเคยครับ นักเรียนสามารถติดตาม YouTube Channel ของครู Thitikorn AJASAMIT ได้โดยการสแกน QR Code การเข้าตามลิงก์ที่ครูให้ไว้เพื่อติดตามสื่อการเรียนรู้ทั้งในรายวิชาทัศนศิลป์รายวิชาศึกษา สื่อเทคนิคการเรียนรู้ในการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะอื่นๆใหม่ๆเพิ่มเติมนะครับ นักเรียนก็จะทำให้ผลงานของนักเรียน สามารถพัฒนาได้มากยิ่งขึ้น และนักเรียนสามารถกลับมาทบทวนความรู้เดิมได้ซ้ำๆเพื่อต่อยอดความรู้ได้เรื่อยๆเลยนะครับ ครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ดูแลสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอ Take care yourself สวมหน้ากากอนามัยก่อนออกจากบ้านทุกครั้ง ล้างมือบ่อยๆ ให้เป็นประจำให้ติดเป็นนิสัย พยายามหลีกเลี่ยงลักษณะนิสัยที่เอามือมาสัมผัสบริเวณใบหน้าหรือจมูกของเรานะครับ แล้วก็ รู้จักที่จะเว้นระยะห่างให้สม่ำเสมอนะครับ ให้ต่อเนื่อง ทำเป็นประจำให้ติดเป็นนิสัย นักเรียนก็จะห่างไกลจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 นะครับ นักเรียน ครับ และสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ครูก็ต้องขอกล่าวคำลาไปก่อนนะครับ Have a nice day ขอให้เป็นวันที่ดี สวัสดีครับนักเรียน อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับ